โอ้โหเช้านี้บรรยากาศเย็นสบายแล้วฮะวันอาทิตย์หลังวันตรุษจีน เมื่อคืนสัตหีบมีฝนตกด้วยนะแล้วก็มีลมแรงด้วย ต้นกล้วยเทพมิตรก็มีหักบ้างนะ เนี่ย บรรยากาศยามเช้าเย็นสบายเลยลมพัด เอื่อยๆเย็นๆชื่นใจเลยฮะนะ ก็มาจิบกาแฟกันยามเช้าบรรยากาศแบบนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ บรรยากาศสบายๆยามเช้ากับน้าเล็กที่ริมคลองเนี่ยฮะ ใครจะมีความสุขเท่าเรานะ บรรยากาศแบบนี้ ลมพัด เอื่อยๆเย็นๆนะเหมือนกับนอนห้องแอร์เลย เนี่ยฮะ เมื่อคืนมีฝนตกที่นี่ กลางวันไม่ตกมาตกกลางคืนนะกลางวันไปปล่อยนิดหน่อย พามาชมบรรยากาศยามเช้า มาดู บรรยากาศบนสะพานนะ สะพานข้ามคลองของ จากแฟลตหกมาที่ อีกฝั่งหนึ่งนะเป็น โซนที่ออกกำลังกายกัน เนี่ย ปีนี้น้ำน้อยน้ำเหลือน้อยเพราะว่า ถ้าเหลือเยอะเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นสูงถึง ท่วม ที่เป็นกรอบข้างบนเนี่ยเป็นคานข้างบนเนี่ยท่วมหมดเลย เนี่ย แสดงว่าน้ำลดลงประมาณสักหนึ่งเมตร เนี่ยถ้าสูงหนึ่งเมตรเนี่ยกำลังดีเลย ก็ธรรมดาฮะหน้าแล้ง เราสังเกต ลมมีหรือเปล่าเนี่ยก็ดูที่น้ำเหมือนกันเห็นไหมฮะน้ำมีคลื่น สดชื่นฮะสดชื่นนะ เย็นสบาย ชมดอกไม้สวยๆ ดอกเข็มฮะเนี่ย นี่ข้างบนนี่ก็ ที่เห็นเป็นวัชพืชนี่ก็เป็นสมุนไพรนะเนี่ยนะ เครือตดหมูตรงไอ้ตดหมาหรือว่ากระพังโหม ทางใต้นี่ก็ ใช้เป็น ผัก จิ้ม น้ำพริกหรือว่าเป็นผักแหนมกับ ขนมจีนนะ เนี่ย ส่วนแถวเราเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครกินเท่าไหร่ แต่ว่าประโยชน์ของเขาก็ ใช้รากเนี่ยเอาไปทำ ข้าวโป่งหรือว่าข้าวเกรียบว่าวนะ ไปเป็นส่วนผสม นะขุดเอารากเอาไปตำนะ เป็นส่วนผสมของแป้ง นี่แหละ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันก็ ถ้าเรารู้คุณค่ามันก็ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะถ้าเราไม่รู้คุณค่าก็ กลายเป็นวัชพืชทั่วไปนะ แต่อยู่ที่นี่ น้าเล็กก็ ใช้ตัวนี้แหละ ถอนเนี่ยไปเลี้ยงปลาปลาอยู่ในคลองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นเต่านะ ก็สามารถที่จะ กินได้ บางคนเห็น เอ ใบเนี่ย เขาบอก มันใช่หรือเปล่า บางอันใบแหลมบางอันใบ กลมใหญ่ นะมันก็มีสองสายพันธุ์นะเพราะฉะนั้น บางคนอาจจะไม่รู้นั่นมันมีทั้งใบกลมและใบเรียวนะ เนี่ย ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราเนี่ย ทำให้เราเนี่ย สดชื่นได้ มัน สดชื่นนะนะผม ลมเย็นๆพัดมาแล้วมัน กลิ่นของกลิ่นไอของอากาศบริสุทธิ์นะ มันไม่มีควันพิษไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นเน่าไม่มีกลิ่น แบบ อื่นเจือปนฮะ มันเย็นสบาย ชื่นใจ นี่แหละมีโอกาสที่จะ ตื่นเช้ามา ใช้เวลาสักนิดสักหน่อยนะจิบกาแฟแล้วก็เดินชมธรรมชาติเดินสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ เนี่ย พามาดู โซนที่ ถือว่า สุขภาพจริงๆนะที่นี่ มีโซนออกกำลังกาย มีเครื่องเล่นหลากหลายเลย บรรยากาศป่า ข้างล่างนี่ก็เห็นไหม สีน้ำตาลเพียบเลยสีแดงสีอะไรก็คือเป็นใบแห้งของใบไม้นั่นแหละ ใบตะเคียนทอง ใบตะเคียนมันก็จะร่วงหล่นลงมาแล้วก็จะทำให้เป็น ปุ๋ย นะ ย่อยสลายเร็วใบตะเคียนเนี่ย มีทั้งใบตะเคียนแล้วก็กิ่งตะเคียนนะ ไม้ตะเคียนเนี่ยมันจะ ลิดกิ่งของมันเองนะ กิ่งที่อยู่ล่างๆก็ค่อยหักหักลงมาเรื่อยๆแล้วก็ลิดไปเรื่อยๆนะทำให้ต้นนี้สูงเปล่าขึ้น เศษไม้เศษใบไม้ร่วงลงมาก็กลายเป็นปุ๋ย ก็ ทำให้ ต้นไม้เขาเจริญเติบโตงอกงามไป นี่แหละ ธรรมชาตินะ วันนี้นะเล็กก็เนี่ยมาจิบกาแฟนะชมธรรมชาติกันรับลมเย็นๆนะ พา มาเดิน ผ่อนคลายกัน ชมบรรยากาศริมคลองแล้วก็ บรรยากาศของโครงสร้างตึกโครงสร้างของสะพานนะสวยงาม เนี่ยฟังเสียงนก นะนก โอ้โหเจ้านกกาเหว่ามาขนาดนี้เลยเหรอ อือนี่ ตัวใหญ่เลยนะน่ะ เฮ้ย อันนี้กากาเหว่าตัวลายนะ คือกาเหว่ามันจะมีทั้งตัวดำและตัวลาย เนี่ย เนี่ยมาอยู่ห่างจากน้าเล็กไม่กี่เมตรเลยเนี่ย โน่นโน่น โดดไปโน่น อ่ะนี่แหละอยู่กับธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ